ค่ะคลิปที่สองพี่ให้คำแนะนำน้องหน่อย
แนะนำเลยครับ
ประสบการณ์
ถ้าถ้าถามแต่ถ้าอย่างนี้ก็ เวลากวดก็กรวดน้ำไปเลยครับเยอะๆครับแทนที่จะกรวดรอบเดียวใช่ไหมครับห้าขวดสิบขวดสิบรอบกรวดไปเลยครับ สมมตินะเช้าเช้าเช้าเบนก็กรวดไปเลยครับสิบรอบตกกลางคืนก็กรวดอีกสิบรอบนี่ครับแล้วลองดูซิว่าอาการนี้มันยังเป็นอยู่ไหม
อ่าใช่แล้ว นี่คือสิ่งที่ อยากจะตอบเพราะคิดว่าพี่เตน่าจะตอบได้ ก็เลยให้มาตอบนะคะ ก็ลองกลับไปทำ
ใช่ครับ เพราะมันเป็นกลางคืน สวดมนต์วันเนี้ยสวดเยอะมาก เช้ามา เฮ้ยทำไมกูยังอ่อนแรง เดี๋ยววันบางวันเช้ามาก็กระปี้กระเป๋า เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ มันสวิงขึ้นขึ้นลงลงบางวันก็ไม่อยากกินข้าว บางวันกินเนี่ยกินไปกินไปกินกับเพื่อนเพื่อนถามว่ามึงไปตายอดตายอยากที่ไหนมา
อันอันนี้อันนี้คำคำคำถามนี้เดี๋ยวเอาไปถามคุณครูนะ
เพื่อนถามจนงง
เอาไปถามคุณครูน้องไม้บอกอาจารย์แม่บอกให้มาถามแล้วก็เอา wording นี้ไปนะคะเดี๋ยวพี่เตเป็นพยานด้วยและถ่ายคลิปมาอาจารย์แม่
ครับ
โอเคนะคะโอเคค่ะ
ครับ ครับ
คลิปที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ครับ